สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กัน นี่ก็เป็น อี พี แรกของเรา เดี๋ยวอันดับแรกตัดไม้ก่อน ตามสูตรของ Minecraft เฮ้ย นี่ก็เป็นพื้นที่ที่เราอยู่นะ ผมได้โหลด อ่า มอดแมปไว้ มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วย อันนี้เป็นจุดเกิดของเราเดี๋ยวสร้างบ้านแถวนี้ ตอนนี้ก็ช่วงแรกไม่มีอะไรมาก ตัดไม้ไปกัน โต๊ะครับ เดี๋ยวเราจะวางไว้ว่าเราจะสร้างบ้านตรงไหน หมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้นใช่ปะ เดี๋ยวสร้างติดแม่น้ำนิดนึง หมู่บ้านอยู่นี่เนี่ย เฮ้ย ค่อนข้างสวยนะแมปเนี่ย เดี๋ยวสร้างบ้านตรงนี้แล้วกัน เลยเห็นภูเขาด้วย เราต้องทำขวานก่อน เพราะว่าเรามีมอดตัดไม้อยู่ เฮ้ย ถ้าใช้ไม้นี่มันน่าจะได้เยอะเนี่ย โอเคทุกคน ตอนนี้ไม้น่าจะพอละ เดี๋ยวสร้างตรงนี้แล้วกัน หันหน้าฝั่งนู้น นี่วางเป็นบ้านไว้กันนะ ไม่รู้จะทำไงเนี่ย เอาธรรมดาก่อนเลย นี่แบบธรรมดาก่อนนะ โอเค เสาประมาณนี้ ทำประตูด้วย วางประตูตรงนี้เลย นี่ก็ปูกำแพง เอาไม้หมด อันนี้เว้นไว้ใส่กระจก มันมีทรายป่าวะแถวเนี้ย โอ้โห แล้วน่าจะต้องไปหาไกลเลย แถวนี้มีอยู่ นี่เป็นไบโอมหิมะ ไบโอมเป็นหิน อันนี้น่าจะเป็นอะไรวะ ไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆ อันนี้ forest อะไร jungle เนี่ย ป่าเยอะอยู่แถวเรา แล้วเราจะไปหาทรายจากไหนวะเนี่ย เราต้องไปเอาหินกันตอนนี้ ตอนนี้เราต้องไปขุดหินกันนะ มีมีถ่านเลย โอ้โห อันเดียว โอเคหินแค่นี้น่าพอเดี๋ยวเอาถ่านไปด้วย ได้สามอันถ่าน เดี๋ยวเราจะทำเตาเผา เอาไว้เผาทราย นี่ขยับมาหน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธอะ ใช้สองนี้ไปก่อนดาบยังไม่ต้องก็ได้ อันนี้ด้วยนะกัน ทรายมันอยู่ตรงไหนวะ หน้าบ้านเราเลยเนี่ย โลกนี้ค่อนข้างสวย มีป่ามีอะไรเยอะดิพื้นที่มันใหญ่ด้วย เนี่ยมันเหมือนแบบมันมีหลายไบโอม อยู่ในที่เดียวกันอะ ดูดิ เนี่ย โคตรดีเลย นี่ก็อีกไบโอมนี่ก็อีกไบโอม เจอหมู่บ้านด้วยใกล้ๆหมูอะไรนะหมูป่าวะเนี่ย ตรงนี้มีทรายเว้ย ยิ้มก่อน บ้านเราไม่น่าจะใช้เยอะว่ะกระจก พอไหมนี่ สี่สิบสาม เอาไปเผื่อแล้วกันเผื่อมันไม่พอ เดี๋ยวค่อยมาถมคืนให้มันนะแต่เรา โหแม่งเละเทะจัดเลยวะตรงเนี้ย <laughs> โคตรเละอะดูดิ เดี๋ยวค่อยมาถมคืนให้มันแล้วกันยิ้มก่อน มันไม่มีไบโอมทะเลทรายดิ บ้านเราฝั่งไหนวะฝั่งนี้วะ หมู่บ้าน เอ็ม ซี เดี๋ยวค่อยสำรวจแล้วกัน มีแกะด้วย เฮ้ย เราต้องใช้เนี่ยแกะ โหเหลือทิ้งไว้มันตัวหนึ่ง ได้อีกตัว โหยังดียังมีตรงนู้น หนึ่งคู่ นี่ก็เอาออกให้หมดเลยเนี่ยยาเนี่ย เผื่อเราจะได้เม็ดข้าวทำฟาร์มข้าวแบบง่ายๆ เราก็เผา ทำเตียงกัน เผากระจก ไม้ไม่มีว่ะ แล้วมันจะมืดแล้วด้วยเนี่ย นอนกันเลยกัน วันแรก มาเช้าที่สดใสไปตัดไม้กัน หน้าเอาออกว่ะตรงเนี้ย อยากใช้ไม้นี่ว่ะมันเรียกว่าอะไรเนี่ยต้นมันน่าจะใหญ่ เพราะเรามีมอสตัดไม้มันจะได้ ต้นอ่อนมันเยอะแต่เราไม้นี้ก่อน มันมีเยอะอยู่มั้ง โอ้มีเยอะจัดเลย ทำไมใบไม้มันไม่หมดวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราอันนี้ไปทำฟืนได้นี่หว่า ใบไม้แห้งไงทำฟืนได้ ได้เยอะด้วย น่าจะพอ ตรงนู้นมีวัวหนึ่งฝูง ตรงนี้มีหมูเนี่ย มีวัวอีกตัวหนึ่ง ในทำฟาร์มง่ายๆ ได้กระจกมาละ สามสิบสอง น่าจะพอ ทำเว้นดีป่าวะ ใส่ไปเลยดีกว่า ไม่พอค่อยหาใหม่ น่าจะพอนะ น่าจะพอ น่าจะพอ หวังเราก็ หลังคาหน่อยแล้วกัน รอจบเผาเสร็จ เดี๋ยวอนาคตเราให้มาแต่งเติมนะ ช่วงแรกก็เอาแบบนี้ไว้ก่อน เฮ้ยหลังคาเกือบพอ โอ้เกินละ โอเคหลังคาเสร็จละ น่าจะพอนะ พออยู่ละ จะทำกล่องเก็บของไว้ เก็บอะไรที่ไม่ได้ใช้อ่ะ อันนี้ นี่ยังเรามีแอปเปิลอยู่ ต้นโอ๊กเก็บไว้ก่อน เฮ้ย เอาไปปลูกเลยดีกว่าวะ เราจะได้มีไม้แบบฟาร์มเรื่อยๆ เพราะเรามีมอดตัดไม้อยู่มัน ไอ้ต้นโอ๊ก ไอ้ต้นโอ๊ก ไอ้ต้นน้อยมันอะ ต้นอ่อนมันอะ โอกาสมันออกเยอะ เยอะจัดเลย เราก็ปลูกไว้รอบๆบ้าน ประมาณนี้แล้วกัน ว่างๆก็ตัดหญ้า จะได้โล่งๆ ได้กระจกแล้ว แม่โอเคพอดีเลยบ้านเรา เหลือปูพื้น เฮ้ยปูพื้นใช้หินดีป่ะ เราต้องไปตัดหิน ไม่ใช่ไปตัดหินไปขุดดิ ปูพื้นใช้หินดีกว่า มันจะได้แบบสีมันจะได้ไอ้นี่กันหน่อยบ้านเราอะ แต่เราต้องขุดหินนี่ไกลเลย เฮ้ยมีถ้ำด้วย สวยดิ แต่ตอนนี้เอาหินกัน โอเคแค่นี้น่าจะพอ เดินไปบ้านเรา กินอาหารด้วย พอเรามีมอดตัดไม้ปุ๊บ แอปเปิลมันก็เหมือนมันจะ drop เยอะ เยอะอยู่นะ แบบเราไม่ต้องไปรอ สักสิบ สวยอยู่วะ ได้อยู่ได้อยู่ สีมันจะได้แบบ สีบ้านเรามันจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันมันไม่เดิมเกินไปอะ เนี่ย สวยปะวะ ได้อยู่ได้อยู่ เอา โชเวลพัง ประมาณสามอัน น่าจะพอไม่พอละ เฮ้ยพอวะ พอดีเลยวะเนี่ย โอ้โหขาดอันเดียว นี่เราเก็บไป อันนี้ไม่ได้ใช้ ซีดก็เก็บไปกันนะ กระจก เฮ้ยเดี๋ยวนี้เผาทิ้งเลย ไม่ได้ใช้ นี่ต้นไม้เราเริ่มโตแล้ว ตัดไปปุ๊บได้ต้นอ่อนเป็นไง ปลูกตรงนี้ด้วย ปลูกไม่ให้ให้แม่งเต็มเลย ต้นอ่อนได้ตกต้นละสามสี่อันประมาณนี้เดี๋ยวทำทอดกัน บ้านเรามันจะมืดเกินไปละ ต้องเผาอะเก็บกระจกก่อน ปักเยอะๆเดี๋ยวทอดปักรอบบ้านกัน มันมืดเกินไปละ แม่มันสวยจริงว่ะข้างบนละ เนี่ยอันนี้มันต้องเป็นใบอีกไบโอมหนึ่งแน่เลยสวรรณาใช่ไหม ฝั่งนี้น่าจะมีทะเลทรายแล้วสวยจัด เอาทอดก่อนตอนนี้ หมักไว้เยอะกันซอมบี้เกิด เฮ้ยมันโล้นเกินไปเปล่าวะ เหมือนมันจะโล้นนะแป๊บหนึ่ง ไม้พอไหมเนี่ยโหไม้ไม่พอด้วย โอเคเดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกัน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้แล้วกัน เจอกัน คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ